I am Buffalo เพราะฉันคือควายวันนี้อยู่ที่เบญจมาศฟาร์มควายงาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้เรามาตามพ่อพันธุ์เผือกยักษ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่กำลังเป็นที่น่าสนใจและน่าจับตามองอยู่ในเวลานี้ค่ะ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ ซีแมน
ครับ
เวลาซีแมนจะเรียกควายซีแมนเรียกยังไงสอนหน่อยสิ ไหน
ส่วนมาก <laughs> สัญลักษณ์ผมถ้า ผมไม่ค่อยได้เรียกครับส่วนมากผมจะแบบตบมือ
ตบมือ
ใช่ตบมือก็มันจะรู้ว่าเข้าคอกเนี่ยเห็นไหมเริ่มแล้ว
อ๋อมันรู้กันเหรอ
ครับ มันรู้ครับเนี่ยตบมือ แบบนี้ครับ
แต่ บางทีเขาส่งเสียงเรียกนะ
แต่ของผมตบมือครับไล่
หรอ
ใช่มันต้องเรียกยากมาปุ๊บอ่ะตบมือผมก็ข้อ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 เออเออนี่ประมาณนี้ครับ
อ๋อแค่นี้เหรอ
ครับข้อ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 มันก็จะรู้
เดี๋ยวพี่เชงเรียกแบบอุทัยไหม
ครับ
เอ
ครับ
เอเอ
<laughs> นะ
เออหันมามองกันเต็มเลย
มองครับ
เริ่มเสียงเหมือนควายละ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มจะไปแล้วเนี่ยถ้าผมตบมือเนี่ย
โอ้ยที่นี่เลี้ยงไม่เท่เลยอะเรียกด้วยตบมืออะไรย่ะต้องร้องตีสิแมน
<laughs> ให้ผมร้องใช่ไหม
เออไหนลองร้องดิ โอ้ยเสียงแพะเสียงแพะ <laughs> มันไม่เป็นเสียงควาย
<laughs> มันไม่เป็นเสียงควาย <laughs> เพราะว่าผมเคยเลี้ยงแพะมาก่อนไง
อ๋อเหรอ
ผมเลี้ยงปล่อยทุ่ง70-80 ตัวนุ่น
เออแพะมันจะต้องแบบแอะแอะมันจะมีลูกคอ
ครับ ใช่ครับ 70-80 ตัวใช่ผม ก็เลยแบบ ร้องเสียงไม่ใช่เสียงควายแล้ว
เออสิมันไปหัดร้องเสียงควายนะ
<laughs> ไปหาแพะแล้ว
เออ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะคือแปลงปล่อยธรรมชาติค่ะของเบญจมาศฟาร์มนะคะ ก้องสยามก็ถูกเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะนี่คือช่วงเวลาเช้านะคะในการปล่อยแปลงของเบญจมาศฟาร์มค่ะแล้วก็ก้องสยามก็มาเช็คสัตว์และคุมฝูงตอนเช้าด้วยเดี๋ยวเรื่องราวการเลี้ยง ก้องสยามและฝูงควายของเบญจมาศฟาร์มจะเป็นอย่างไรไปฟังซีแมนเล่ากันค่ะ
เร็วเร็วไม่เอามา
ขึ้นเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
<laughs> ไป หาไป อันนี้อะไรครับมาเลย
ขึ้นไป
นะ
7 โมงเช้า
ใช่ครับ
ซีแมนนัดมาแต่เช้าเลย บอกว่า มาดูว่าผมเลี้ยงยังไง
ครับ
แต่เช้าปล่อยแปลงเช้ามาก
<laughs> เช้าอากาศดีครับพี่
นี่คือวิธีการเลี้ยงดูก้องสยามของซีแมน
ใช่ครับ ใช่ครับ เนี่ย
ก็คือเป็นประจำทุกวันซีแมนจะยังไงบ้าง
ก็ช่วงเช้าเราจะปล่อยแปลงครับ
ค่ะ
ปล่อยแปลงก็คือให้ได้เดินออกกำลังกายด้วยครับ ให้ไอ้กล้องได้จับสัตว์เช็คสัตว์ด้วยครับ
ก็คือ ให้ออกกำลังกายแล้วก็เช็คสัตว์ธรรมชาติคือเห็นว่าเนี่ยควายที่เห็นเยอะๆในคอกของซีแมนนี่มีอยู่ประมาณกี่ตัวตอนนี้
ใช่ ตอนนี้40ตัวเลยครับ
40 ตัว
ใช่ครับ
เกือบ 90% เป็นควายฝาก
ใช่ครับฝาก ผมรับทีนึงรอบครั้งละ20แม่
ก็คือฝากผสม
ใช่ครับ
กับก้องสยาม
ใช่ครับ
เอามาทิ้งไว้ที่นี่เลย
ใช่ครับมาทิ้งไว้ที่นี่
แล้วซีแมนก็ปล่อยควายฝากให้อยู่ลงฝูงแบบธรรมชาติ
ใช่ครับแบบธรรมชาติ
ให้ก้องเช็คสัตว์ธรรมชาติ
ใช่ครับก็คือขึ้นธรรมชาติได้เลยครับ
ขึ้นธรรมชาติเลย
ใช่ครับถ้าตัวไหนไม่ยอมก็คือเราจะเอาเข้าซองผสม
นี่เป็นวิธีการเลี้ยงดูก้องสยามของที่นี่
แบบธรรมชาติเลยพี่
ธรรมชาติจริงๆ
ครับ แล้วก็มันก็กึ่งธรรมชาติด้วยพี่ก็ช่วงหลังจาก10 โมงเช้าไปแล้วก็ให้มันกินหญ้าแล้วก็ให้นอนทั้งวันเลยครับ
อ่ะก็ผสมผสานกัน
ใช่ครับผสมผสานกัน
ระหว่างระบบฟาร์มแล้วก็ระบบธรรมชาติ
แล้วธรรมชาติด้วยครับ
แล้วก็ปล่อยเป็นเวลาเป็นการจัดการที่มีระเบียบมากเลยของที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ เราจะไม่เนี่ยอยากจะลงโคลนลงแช่โคลนเนี่ยตามสบายเลยครับ
ตามสบาย
เนี่ยลงสปาย
ลงสปา ของชอบเขาเดินดูหัวนะเละไปหมดละควีนดิน
<laughs> ครับ
อ่ะ เดี๋ยวปล่อย
ไป
คุณท่านเขาไปหาตัวเมียเลย
นะ
นี่ไปละ
บางทีเนี่ยวิ่งตามตัวเมียก็วิ่งนะครับวิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็ว
เห็นแบบนี้วิ่งเร็วมาก
มันไม่ใช่ว่าเห็นตัวใหญ่แล้วมันจะช้านะ
ใช่ครับเนี่ยตัวเผือกไอ้นั่นเป็นสัตว์ผสมไปเมื่อวานเนี่ยมันห่วงอยู่
ก้องสยามมีประวัติความเป็นมาของตัวเขายังไง
ก้องสยามเป็นลูกแก้วฟ้าครับ ส่วนแม่เขาแม่ดำครับชื่อแม่ซับ
ชื่อว่าแม่ซับ
ใช่ครับแม่ซับ
แม่ซับเนี่ย ผสมกับแก้วฟ้าด้วยวิธีการไหน
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอด
ใช่ครับ
แม่ซับนี่อยู่ที่ไหนคะซีแมน
ตอนนี้ เห็นเขาว่าอยู่จังหวัดสกลนครครับย้ายไป
อยู่จังหวัดสกลนคร
ใช่ครับจำได้ครั้งหนึ่งที่ไปงานชาติสกลอ่ะ แกเดินมาหาอยู่ที่เต็นท์อยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ขอเบอร์ขอเฟซ ก็เลยไม่รู้ว่าชื่อว่าฟาร์มว่าไง
อ๋อ เจ้าของแม่ซับเนี่ยนะ
ใช่ครับเขาก็ตามมาดูลูกชายเขาอยู่
ก็คือเขาผสมเทียม แก้วฟ้ากับแม่ซับ
ใช่ครับ ตัวนี้ประวัติเขาออกจากคอกเสียธนาครับ
เสียธนาอยู่ที่จังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพู
ใช่ครับของ
ใครเป็นคนไปเห็นก้องสยามครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะไปนะเป็น พี่ซอครับไปเจอ พี่ซอไปเจอทีนี้กลับมาบ้านบอกว่า หุ่นมันร่างยักษ์ใหญ่คล้ายๆกับพ่อก็คือพ่อตาเลยครับ
พี่สอนี่คือใคร
พี่ซอครับ
อ๋อพี่สอ
พี่ซอ
โอเคพี่สอ ซอเป็นคนไปเจอ
ใช่ครับตอนนั้นเขาเปิดราคาประมาณ1.3 ล้านครับ
ซอไปเจอก้องสยามที่จังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ใช่ครับ
ซึ่งเจ้าของก็คือเฮียธนา
เจ้าของ ไม่ใช่ครับเจ้าของคือพี่วิทย์ครับ
ไม่ใช่ เจ้าของคือพี่วิทย์
ครับ ชัยวัฒน์ฟาร์มครับ
อ๋อพี่วิทย์ชัยวัฒน์ฟาร์มตอนนั้น
ครับ
ก้องสยามกับพี่วิทย์
ใช่ครับ
แล้วซอเป็นคนไปเห็น
ใช่ครับ
ที่จังหวัดขอนแก่น
ใช่ครับ
เสร็จแล้วยังไงต่อ
ทีนี้ก็กลับมาบอกว่า มันใหญ่มันสวยบอกว่ามันหุ่นคล้ายๆกับ พ่อตาผมครับ คล้ายๆกับพ่อหมู พ่อตาชื่อหมูครับเพราะว่า สนใจเอาไอ้กล้องมาอยู่ด้วยไหม ตอนนั้นพวกผมก็ยังไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ก็เลย ไม่ได้ตัดสินใจซื้อ พอผ่านมา2 ปี มีตังค์เขาเปิดราคา ก็เลยเข้าไปจีบ ตอน
เขา
ไปจีบก็คือไป3 คนครับ มีแมนมีป๊อปแล้วก็มีพี่ซอครับ เอาไป3 คน ไปเจอตัวจริงวันนั้นก็ชอบตัดสินใจมัดจำภายในวันนั้นครับ
ตอนนั้น ราคาของก้องสยามอยู่ที่
จบกัน3 ล้านครับ
3 ล้านบาท
ใช่ครับ
มาจำเขาไว้เท่าไหร่
มัดจำไว้100,000ครับ
100,000 บาท
ใช่ครับ
ซึ่งซีแมนบอกว่าในวันนั้นอีกเหมือนกันก็
ใช่ มีคนมาชอบเหมือนกันครับ
มีคนมาชอบ
แต่ว่าเขาไม่ได้มัดจำครับ
แต่ว่าเราวางมาจำไว้สิทธิ์นั้นเลยเป็นของเราก่อน
ใช่ระวังมัดจำ ใช่ครับก็เลยตกเป็นของเรา
ค่าตัวของก้องสยามที่นำเข้ามาสู่เบญจมาศฟาร์มก็คือ3 ล้านบาท
ใช่ครับ
ตอนที่นำก้องสยามเข้ามา ตอนนั้นก้องสยามอายุเท่าไหร่คะ
5 ปีเต็มครับ
5 ปีเต็ม
ใช่ครับ
ปีที่นำเข้ามาจำปีได้ไหมคะประมาณปีไหน
เมื่อต้นปีนี้ครับมกราครับวันที่20
เมื่อต้น
มกราครับ
20 มกราคม 66 นี้เอง
ใช่ครับ
5 ปีเต็มตอนนั้นอายุ5
ใช่ครับ
ปีเต็ม
ใช่ครับ
ตอนนี้เดือน สิ้นเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็11 เดือน
ใช่ครับ
ที่มาอยู่ที่นี่
ใช่ครับ11 เดือนครับ
11 เดือน ก็5 ปี 11 เดือน อายุของก้องสยาม โห ตอนนี้ก้องสยามสูงมากเลยสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะซีแมน
น่าจะ170บวกได้ครับ
170 บวก
เอาพี่เชงไปยืนฝั่งนู้นก็ได้เห็นมองเห็นพี่เชงไหม
ใช่ ใช่เนี่ยพี่เชง168ก็น่าจะมองไม่เห็นแล้วแหละเกิน
ครับ ถ้าเอาตรงนี้มัน170มันสูงกว่าอีกครับพี่ถ้าเอาตรงเนี้ย
ใช่
ถ้าเขาเอาแค่ไหล่หน้าขาหน้าเฉยครับ
เขาเอาแค่ไหล่หน้าค่ะหน้า
ใช่ครับ
170เท่าไหร่กว่าไม่รู้แล้วแหละ
ใช่ครับ <laughs> ครับ
เกินไปเยอะแล้ว โอ้โห
เนี่ยขนาดผมเนี่ย175
ซีแมน175ก็ไม่น่าเห็นแล้วเนาะ ในกล้องคงไม่เห็นแล้ว
ครับ
นี่
เนี่ย
ก้องสยาม ปัจจุบันก้องสยามใช้การได้แล้ว
ใช่ครับ
ใช้การได้แล้วก็คือ
รับผสมจริงได้รีดน้ำเชื้อได้ครับมีทายาทเรียบร้อยแล้วครับ
มีทายาทให้เห็นแล้วด้วย
ใช่ครับ ตอนนี้ผสมไปประมาณ ผสมจริงนะครับประมาณ200แม่แล้วครับ
แล้วก็น้ำเชื้อที่กระจายออกไปอีก
น้ำเชื้อก็ หลายพันหลอดแล้วครับที่มาอยู่นี่ครับ
ในช่วงเวลาแค่
11 เดือน
11 เดือนของก้องสยามที่มาอยู่ที่เบญจมาศฟาร์มค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับโครงการก็20ตัวก็เต็มตลอดครับ
โครงการ20 ตัวก็เต็มตลอด
ใช่ครับ
พูดถึงการรับผสมจริง ของ ก้องสยามที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่า ตอบโจทย์เกษตรกรได้นะครับ
ถ้าสมมติเข็นมาทับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่
5,000 บาทครับ
5,000 บาท
ครับประกัน 3 ครั้งครับ
รับประกัน 3 ครั้ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเข้าร่วมโครงการเลยอยู่ไกล
โครงการก็คือเราจะคิด60 วันครับ 25,000 บาทครับ
60 วัน 25,000 บาทนี่คือรวมขึ้นผสมทุกอย่าง
รวมตรวจ รวมผสมรวมตรวจท้องรวมค่ายงค่ายาทุกอย่างครับ
60 วัน 25,000 บาท
ใช่ครับแต่ถ้าเลยโครงการ60 วัน เราคิดค่าเลี้ยงวันละ200ครับ
คิดค่าเลี้ยงวันละ200
ใช่ครับเพราะว่าเรามีต้นทุนเราลงหญ้าแพงโกล่าแห้งอัดก้อนให้ด้วย มีหญ้าสดให้ด้วยครับ
แล้วน้ำเชื้อ ราคา
น้ำเชื้อหลอดละ500ครับขายชุดละ 5,000 12 หลอดครับ หรือว่าติดต่อพวกตาม center หรือว่าหมอใกล้บ้านก็ได้ครับสอบถามได้ครับ
สอบถามได้น้ำเชื้อก้องสยามไหมนะคะ
ว่ามีน้ำเชื้อก้องสยามใหม่ ครับ หรือว่าโทรมาหาผมก็ได้ครับ เบอร์ 0651174825 ครับเผื่อผมจะแนะนำได้ว่าหมอไหนที่อยู่ใกล้ หรือว่าศูนย์น้ำเชื้อตรงไหนที่ใกล้ก็สามารถวิ่งเข้าไปรับน้ำเชื้อได้ครับ
ชมภาพชัดๆของก้องสยามนะคะหลังจากที่เมื่อเช้าไปลงทุ่ง คุมฝูงควายกว่า40 ตัวมาตอนนี้อาบน้ำแล้วให้เห็น body ชัดๆของก้องสยามอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆนะคะ นี่ เทียบความสูงหนึ่ง
<laughs>
สูงนะ
เนี่ยพื้นปูนด้วย
พื้นปูนด้วย
<laughs> ใช่ครับพื้นปูน
พื้นปูนไม่โกงตาแน่นะคะ
ใช่ครับพื้นปูน
พื้นปูนเสมอเท่ากันเลย
ถ้าเป็นพื้นดินก็จะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ถ้าเป็นพื้นดินก็จะ ทำแบบ มุมภาพได้แต่นี้ไม่ได้แล้ว นี่เอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่ครับจำง่ายครับ
ถ้าจำควายเผือก
ก้องสยามต้องมีปานครับ
ก้องสยามต้องมีปานจะได้จำไม่ผิดตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปานนี้จะบ่งบอกว่านี่แหละคือก้องสยาม
ใช่ครับ
ปานนี้มีผลต่อการส่งลูกไหมอีกครั้งหนึ่งซีแมน
ไม่มีครับ
ถ้าหลายคนเห็นแล้วแบบว่า
1,000,000%ครับ ไม่มีครับใช่ครับผลงานออกมา100ตัวไม่มีสักตัวครับ
1,000,000% ไม่ได้ส่งผลต่อพันธุไม่ได้ส่งต่อทางพันธุกรรม
ใช่ครับไม่ส่งต่อ
ปานนี้เป็น
มี อย่างเดียวก็คือความใหญ่ความยักษ์ครับที่ส่งต่อพันธุกรรม
นี่ ขายของไว้อีก
<laughs> ครับ <laughs> ครับ
<laughs> แต่จริงๆนะคะส่งต่อพันธุกรรมยักษ์ใหญ่ไปยังลูก
ครับ ใช่ใช่ครับ
จริงๆแล้วก็ปานที่เห็นนี้มันปานที่ขึ้นกับตัวเขาเองเท่านั้นไม่ได้ส่งผลต่อพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้นลูกไม่มีปานแบบนี้นะคะ I am Buffalo นะคะไปถ่ายทำพ่อพันธุ์นะคะ
ก็เดี๋ยว
จากหลายๆฟาร์มมาซึ่งพ่อพันธุ์ก็จะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะแต่ที่เห็นก็จะเป็นควายดำซะส่วนมากนะคะ ครั้งนี้มาเห็นก้องสยามค่ะเป็นควายยักษ์ที่เป็นเผือกนะคะ โอ้โหไม่เคยเห็นแบบนี้ซึ่งการที่ควายเผือกเนี่ยจะเป็นควายยักษ์ได้ก็ค่อนข้างหายากนะคะ แต่ก้องสยามเป็นเผือกยักษ์ค่ะแล้วก็ เป็นตัวจริงซะด้วยนะคะจ่ายลูกออกมาดีซะอีกนี่คือความพิเศษของก้องสยามที่เป็นพ่อพันธุ์ที่เป็น เผือก ไซยักษ์แล้วก็จ่ายลูกดี จบเลยอยู่ที่ก้องสยาม ในตัวเดียว แถบนี้ก็ หาไม่ได้แล้วไม่มีใครกล้าเอามาชนมั้งเนี่ยเทียบอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs>
ถ้าเป็นเผือกแล้วเอามาเทียบความยักษ์ใหญ่นะคะ มาสู้กับก้องสยามเอาผลงานมาเทียบกัน
ครับ
ไม่มีก้องสยามนอนมาเลย จริงๆ
เทียบได้ครับ
เทียบได้
ครับผลงาน
เอามาวัดได้ นะคะสุดยอดมากก้องสยามตัวจริง นี่นะคะวันนี้ค่ะที่เบญจมาศฟาร์มนะคะมีแม่พันธุ์เผือกค่ะกำลังเข็นลงกันเลยนะคะจากรถเป็นสัตว์พอดีค่ะเอามาผสมจริงกับก้องสยามนะคะ มากันแบบเจ้าของควายเข็นควายมาเองเลย
วันนี้เราเห็นโตดี ผู้ไทยก็ได้คุ้ยก็ได้
พ่อทำไมถึงเอาแม่มาผสมกับก้องสยามเนี่ย
ว่าก็อยากได้คุ้ยรอคือกันแล้วครับอยากได้ลูกสาวสวยคือกันแล้วเนาะ ว่าข่อยมักอยู่แล้วข่อยเอา
ผมมาเบิง
มาเบิ่งที่นี่
ครับมาเบิงตัวเป็นตัวเราเป็นตนเป็นตัวแล้วผมก็เลยเอากล้วยผมมา
เห็นตัวจริงก้องสยามแล้วเป็นไงบ้างคะ
พอใจ
พอใจ
ครับพอใจ
ชอบมักเนาะ
ชอบ
เลยเอาแม่ควายตัวเองมาเลย
ครับ
เป็นแม่เผือกด้วย
แม่เพียกด้วย
เอาไปละเอาไป
เป็นสัตว์จับสัตว์มาพอดี
ครับพอดี พอมาเบิ่งได้2 เดือน
จ้ะ
พอเบิ่งได้2 เดือนมาก็เลยมาเห็นก็เลยว่าชอบแล้วว่ะ
เอาเลยเนาะผสมจริงเลย
เอาเลยครับ
ปัดปัดปัด
ไปหาพ่อพันธุ์อยู่ไสก็บ่เห็นกล้วยเผือกใหญ่ปานนี้ เพิ่งจะเห็นนี่ละ
แสดงว่าไปดูมาทั่วแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ดูมาทั่วแล้ว
ดูมาทั่วแล้ว
ครับ
ไม่มีใหญ่เท่านี้
ไม่มี
โอ้
ก็เลยว่าเจอเดี๋ยวก็เจอกัน
เดี๋ยวได้เจอกัน
ได้เจอกันนี่ลี
นะ นี่ก็มานั่งรอลุ้นนะคะแม่พันธุ์เผือกของเกษตรกร แถวนี้แหละค่ะเขาได้มาดูตัวจริงของก้องสยามนะคะแล้วก็ ตั้งใจไว้ว่าแม่พันธุ์ของตัวเองถ้าเป็นสัตว์เนี่ยก็จะเอามาผสมแล้วก็เป็นแม่พันธุ์บ้านๆของเกษตรกรจริงๆค่ะตัวเล็กนิดเดียวนะคะตัวไม่ถึงครึ่งหนึ่งของก้องสยามด้วยซ้ำนะคะ นี่ก็เป็นสัตว์จัดๆเลยค่ะยืนนิ่ง รอให้ก้องสยามปีนนะคะแล้วก็เป็นความหวังของเจ้าของแม่พันธุ์ด้วยว่าอยากได้ลูกจากก้องสยาม นะคะ ก็วันนี้ ได้เห็น ทั้งหงสยามแล้วก็พลอยสยามด้วยนะคะ เจ้าของพ่อที่เป็นเจ้าของแม่พันธุ์เผือกตัวนี้ก็ โอ้โห เป็นความหวังเลยว่าอยากได้ลูกเผือกจากก้องสยามสักตัวหนึ่งให้เหมือนหงสยามหรือพลอยสยามค่ะ โอ้โหแม่ หลังจะหักไหมเนี่ย
สวย
ไม่เคยเห็นควายแบบอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้เลยพี่ มันมีควายใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรออะไรเนี่ยเราก็คิดแบบ เห็นแล้วขนลุกเลยพี่ชอบครับ
ชอบ
ชอบมากแล้วก็ เขาตัวใหญ่เขาเป็นเผือกอะไรเงี้ยครับ
แต่เฮียเฟรมก็ไปดูควายมาหลายที่เนาะเฮียเฟรมก็ได้เห็นพ่อพันธุ์ยักษ์ควายดำ
ใช่
มา
มีแต่เห็นดำเลยครับพี่
มีแต่เห็นดำ
ใช่
แล้วพอมาเจอก้องสยาม
แบบ ทำยังไงเราถึงจะมีแบบเขาบ้างอะไรเงี้ยพี่ ครับ
ทำยังไงเราถึงจะมีแบบเขาเลยเหรอ
ใช่เห็น ตัวเขากระดูกโครงสร้างหน้าผากกะโหลกเขาอะไรเงี้ยแบบชอบหมดเลยค่ะ
ชอบหมดเลยแต่ไม่ได้ครอบครองเขา
ใช่ ไม่ได้ครอบครอง
ก็เลยต้องครอบครองลูกแทน
<laughs> ใช่ครับครับ
ตัวนี้คือ
น้องหงสยามครับ
น้องหงสยามน้องหงสยามเป็นลูกของ
ใช่ ก้องสยามครับ
ก้องสยามกับแม่เขาคือ
เป็นแม่บัวผันครับ
เฮียเฟรมทำไมถึง เลือก พันธุกรรมของก้องสยามนำเข้าสู่ฟาร์มสิริมาคะ
ครับชอบ พันธุกรรม ของก้องสยามครับพี่แบบว่า เขาใหญ่ตัวใหญ่กะโหลกใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเขาพ่อเขานี่ถ่ายทอดมาสู่หงสยามหมดเลย
ใช่ครับ
เฮียเฟรมเห็นหงสยามครั้งแรกแล้วประทับใจในตรงไหน
ชอบเขาครับพี่กับโครงสร้างน้องครับ
หงสยามตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
19 เดือนครับพี่
19 เดือนเหรอ ทำไมเขาใหญ่จัง
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs> แบบเหมือนแบกเขามาเลยพี่ดูแบบ
โอ้โห
เหมือนแบบก๊อปปี้ก้องสยามมาแบบเด๊ะเลยพี่ดูหน้าน้อง
ใช่หน้าเหมือนเลย
หนึ่ง หางหนึ่งพลอย
ขาหลังหน่อยพลอยขาหลัง
พลอย อันจัดไปจัดไป
พลอยขาหลังเร็ว อีกนิดนึงค่ะข้างนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว พอ ขาหน้าขึ้นไป
ลูกของก้องสยามอีกหนึ่งตัวที่โดดเด่นนะคะนอกจากหงสยามของเฮียเฟรมฟาร์มสิริมาแล้วตัวนี้คือ
พลอยสยามครับ
น้องพลอยสยาม
ใช่ครับ
พลอยสยามเป็นลูกของก้องสยามกับแม่เขาคือใครคะ
แม่เขาเป็นแม่ช้างครับแม่ช้างสายปานสุรินทร์ครับ
แม่ช้าง สายปานสุรินทร์
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้
น้องพลอยสยามตอนนี้อายุ
อายุ10 เดือนครับวันที่10เดือนหน้าถึงจะครบ11 เดือน
โดดเด่น ตรงไหนบ้างเอาหลักๆเลยที่ซีแมน
ชอบใช่ไหมครับเอาโดดเด่นก็คือ
ใช่ชอบ
คอกับหน้าอกครับ
คอกับหน้าอก
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยใบหู
หูใหญ่มาก
หูใหญ่ครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก
หูใหญ่มาก
เนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก เทียบเท่าหูควายใหญ่เลยครับ
เทียบเท่าหูควายใหญ่
ใช่ครับ
แต่พลอยแค่10 เดือน
ใช่ครับแล้วก็แข้งขาด้วยครับ
แข้งขา
ไหลหน้านี่ครับเหมือนพ่อมาก ช่วงไหลหน้ากับบ้าน กว้างครับ เนี่ยหน้า ถอดแบบพ่อมาเลยครับ
เล็บ สวยก้อยสูง
โคนหางก็ใหญ่ครับ
โคนหางใหญ่ เป็นลูกของ ก้องสยามอีกหนึ่งตัวที่
ใช่ครับ
ลงสนามไหมตัวนี้
ลงครับลงเนี่ยว่าจะลงสนามร้อยเอ็ดด้วยครับ
สวยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วหงสยามก็ลงด้วย
ลงครับลง
แต่หงสยามเนี่ยเขามาเกินเบอร์มากเลยนะ
เขาจะเป็นสไตล์ควายยักษ์ครับ
ใช่เหมือนแบบ เขาหัวใหญ่ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก ใช่ครับใหญ่มากใหญ่เท่าพ่อแล้วครับแข้งขาขนาดเป็น ควายเพศเมีย
ใช่เหมือนควายตัวผู้ตรง
ใช่แต่คล้ายๆกับตัวผู้
หัวแล้วเขาใหญ่มาก พลอยก็อนาคตจะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูหูสิ
ใช่ครับ
หูพลอยใหญ่มากเลย
ใหญ่มากครับ
หู10 เดือนเอง
เนี่ยใช่ครับคอมันอย่างหนาเลย
ไม่มีตำหนิเลยเนาะ
ไม่มีเลยครับ ดูได้ครับเนี่ยปอดมากครับลูกแม่ดำนะครับตัวนี้
แม่ดำด้วยนะ
ใช่ครับเกิดจากแม่ดำด้วยครับ
โอ้โห
ตัว
แสดงว่า
หงสยามก็แม่ดำครับ
อ๋อหงสยามก็แม่ดำแต่ไม่มีกะไม่มีตำหนิเลย
ใช่ครับ ไม่มีขาดเลยครับ
แสดงว่า ปานใช่ไหมที่อยู่ตรงตัวของพ่อก้องสยามเนี่ยไม่
ใช่ครับ มันไม่ได้ส่งผลมาถึงลูกเลยครับ
ได้ส่งทางพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับไม่ได้ทางพันธุกรรมเขาเป็นคล้ายๆกับสัญลักษณ์ของเขา
เป็นตัวของเขาเองขึ้นในตัวของเขาเองเนาะโอ้โหแล้วจ่ายลูกออกมาขาวโบ๊ะเลย
ใช่ครับตัวของเขาเอง ใช่ครับดูด้านหน้าก็ได้ครับเดี๋ยว
หันด้านหน้าโชว์ด้านหน้า
หันหน้า หันหน้ามา หลังไป หลังไป หลังไปหลังไป ยืน
นี่
พี่เชงไปฝั่งนู้นก็ได้ครับ
โห กกหางใหญ่มาก
ใช่ครับ
กกหางเบ้อเร่อเลย นี่หน้าอกใช่ไหมคะที่ซีแมนชอบ
ใช่ครับ ใหญ่มากแข้งขาก็ใหญ่มากครับ10
หน้าอก
เดือนใครที่มีแม่ดำหรือว่าแม่เผือกที่เป็นโครงสร้างไม่ใหญ่ ก็สามารถเข้ามาชมผลงานก่อนได้ครับก่อนที่จะตัดสินใจ
จะใส่ทั้งทีเนาะจะใส่เผือกทั้งทีก็
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าจะใส่เผือกออกมาเป็นแบบไหนต้องมาดูก่อนครับ
ทั้งผงแล้วก็ทั้งพลอยเนี่ยก็คือแม่ดำทั้งคู่
แม่ดำครับ
ใช่แล้วก็นี่ก็คือผลงานที่ ก้องสยามถ่ายทอดออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
เนี่ยกระบาลนี่กว้างมากครับดู
ใช่ต้องมาดูผลงานเกษตรกรต้องมาดูผลงาน
ใช่ครับ
ไอรินขวางตรงนี้ได้เลย จับหมุนจับหมุน นี่นะคะที่เห็นนี่ก็เป็น แม่พันธุ์อีกหนึ่งตัว ของ ไอรินฟาร์มควายงามนะคะไอรินก็เอาแม่พันธุ์มาฝากผสมจริงกับ ก้องสยามเอาไว้ด้วย นี่ ไอรินที่เห็นอยู่นี้คือแม่
เหมยฟาง
เหมยฟาง
ใช่
แม่เหมยฟางเป็นลูกใครตัวนี้
เป็นลูกแม่ทอง
เป็นลูกแม่ทอง
แม่ทองแล้วก็พ่อใบหยก
พ่อใบหยก
ใช่นี่ค่ะ
โอ้ยเหมยฟางทำไมไอรินถึงเลือกเอาแม่เหมยฟางมาผสมจริงกับก้องสยาม
พ่อใบหยก อยากได้พันธุกรรมควายเผือก เพราะว่าพี่เหมยเขาเคยมีลูกเผือก ตัวนั้นอาจจะไม่พ่อเผือกตัวนั้นไม่สูงมากแต่ว่าที่ไหนเราเห็นเขาให้ลูกอ่ะตัวเผือกตัวแรกอ่ะใหญ่มากเลย ก็เลยอยากมาใส่ก้องสยาม
แล้วลูกเผือกตัวแรกตัวนั้น
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ใช่
เป็นตัวผู้
ตัวผู้
เป็นตัวผู้ใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใหญ่มาก
เกิดกับแม่เหมยฟางนี่แหละ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็เลยมาเอาพันธุกรรมก้องสยาม
พันธุกรรมเพราะว่าก้องสยามเขาใหญ่ ใหญ่กว่าพ่อตัวแรกที่ใส่
ใหญ่กว่ามากไหม
ใหญ่อูใหญ่กว่ามากพ่อตัวแรกที่ใส่ตัวนั้น150เองมั้งถึงหรือเปล่าพ่อตัวแรกอะ
อ๋อ
แต่ว่ากล้องเขาแบบ เขา170เลยนะ
ไอรินเห็นอะไรในตัวก้องสยามถึงเลือกใช้พ่อพันธุ์ตัวนี้มาผสมกับแม่พันธุ์เรา
ใน ถ้าเป็นควายเผือกใช่ไหมคือชอบในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ โครงสร้างของก้องสยามเขาจะมีลำตัวที่ยาวแล้วก็โครงสร้างกระดูกใหญ่แล้วก็ หน้าก็หน้าตาดีด้วยใช่แล้วก็เห็นเขาการส่งลูกเขาเนี่ยค่ะอย่างตัวเนี้ย กระดูก มาดีแล้วก็ตัวนี้ก็มาดีคือการส่งลูกอ่ะแม่ทั่วไปของเกษตรกรที่เข้ามาผสมก้องสยามที่ไอรินเห็นนะ เขาให้ลูกดีทุกตัวขนาดถึงแม่ไม่สวยมากแต่ลูกออกมาอย่างสวย
แม่ชาวบ้านเลยนะ
ใช่ก็ยังออกมาสวยที่เห็นใช่
คือเห็นเช็คลูกมาหมดแล้ว
เช็คมาแล้วว่า ให้ลูกชุดแรกเขาเนี่ย ดีเลยคือถึงแม้ว่าแม่แค่แบบเล็กๆแต่ลูกก้องสยามอ่ะยังออกมายังสวยอ่ะ
อันนี้ถึงขั้นไปเช็คทายาทมาละ
ใช่ เช็คเลยเช็คเลยก่อน
ดังนั้น
เอาพี่เหมยมาฝาก ใช่
ตัวของก้องสยามเองเนี่ยก็คือในสายตาไอรินเนี่ยถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ผ่านไหมถ้า
ผ่าน
ผ่านเลยใช่ไหม
เลย ผ่านเลย
ใหญ่
ใหญ่อยากเขาไปโชว์หลายงานด้วยนะ
เป็นยักษ์เลยเนาะ
โชว์หลายงานแล้วก็มีผลงานไม่ใช่แค่2ตัวนี้นะของก้องสยามอ่ะของเกษตรกรทั่วไปที่ผสมก้องสยามอ่ะออกมาดีทุกตัวที่เห็นเลย
แม่เหมยฟาง ตรวจท้องแล้ว
ท้องแล้ว
ตรวจท้องแล้ว
ใช่
เมื่อวานนี้เอง
ใช่
ท้องแล้วกับก้องสยาม
ท้องแล้วกับก้องสยาม
โอ้โห
ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยจะได้ พี่เหมยก็ให้ลูกเผือกอยู่แล้วอ่ะ เราก็อยากได้พันธุกรรมของพี่เหมยด้วยเพราะพี่เหมยเขาเป็นลูกใบหยก แล้วก็
อันนี้คาดหวังว่าลูกในท้องของแม่เหมยออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงเป็นเผือกยักษ์ไหม
ใหญ่แน่นอน
ใหญ่แน่นอนเพราะขนาดลูกตัวแรกเนาะกับพ่อที่แบบไซส์
ใช่ ยังใหญ่เลย ไม่ถึง 150ด้วย
ไม่ถึง150ด้วย
ใช่ยังใหญ่เลยใช่
ยังใหญ่เลย ถ้าเจอก้องสยามเข้าไปจะเป็นยังไง
ก็ใหญ่อีกอ่ะ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของก้องสยามเผือกยักษ์แห่งตักกศิลานครเมืองมหาสารคามที่เบญจมาศฟาร์มควายงามจังหวัดมหาสารคามค่ะ ใครสนใจในพันธุกรรมของเจ้าก้องสยามมีทั้งรับผสมจริงนะคะแล้วก็มีน้ำเชื้อจัดจำหน่ายด้วยติดต่อซีแมนได้นะคะในเบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ตลอดทั้งคลิปนี้ค่ะ เพราะฉันคือควาย I am Buffalo